ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊กที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่มีแต่ความเป็น wannabe นายคิดว่า channel นี้ทำแต่เกมฟีฟ่าอย่างเดียวนายคิดผิด
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a panda.
ฮัลโหล มาท่านอยู่รายการอุ้ย wannabe HON นะ wannabe HON ตอนนี้อยู่ผมนะมิสเตอร์จอนวันนี้มากับเพื่อนนะชื่อว่าแซกนะฮะ
ถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร
นานๆทีเล่นนะวันนี้ก็เดี๋ยวมาลองทำคลิปฮอนกันดูนี่ฮะว่าจะเจอกับอะไรอะไรกินเกียนอะไรฮาๆบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันโอ้ยอารูน่าโอ้ยโอ้ยแต่ละตัวสามตัวแรกโอ้โหฮัลโหลครับพวกมึงนัดกันอะไรหรือเปล่าเนี่ยสามตัวนี้มึงนัดกันอินหรือเปล่าฮะมึงจะอินออทีมป่ะฮะเอาไปเลยฮะ <laughs> มึงเอาจริงเหรอวะไอ้เหี้ยว่า <laughs> My dream team man my dream team โอ้โหไอ้สัสไม่รู้ว่าตานี้จะออกมาเป็นไงนะออกของกันเลยดีกว่านะฮะแน่นอน <laughs> ขวดเลยกู <laughs> ไอขอเสียงเด็กเกรียนหน่อยฮะมีปะคะวันเสาร์วันนี้ใครอยู่ร้านเกมบ้างกดหนึ่งเร็วเงียบอะไรวะโอ้แย่ว่ะแบบนี้จุดจุดจ้องจ้องเนี่ยจุดจุดจ้องจ้องก่อนเดี๋ยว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 โอ้เชดมาฟักมาฮะเราก็เป็นอินทีมนะผมก็น่าจะเป็นตัวเปิดใช่ไหมเป็นตัวตันนะโอ้ยว้าวบอกเลยว่าพลาดโอเคเอาเอาเอาอะไรวะโคตรว้าวเหี้ยแย่ว่ะนี่มิดวอร์นี่บอกเลยว่าถิ่นผมนะถิ่นผมเลยเนี่ยมิดวอร์เนี่ยผมเล่นประจำนะนะดูเนี่ยโอ้โหมีพลาดที่ไหนโอ้ยแต่ลุ้นแต่ลุ้นไอ้หนูนี่ห้าวมันห้าวจังเบยอุ้ยรัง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 โอ้ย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 ยังไงยังไงเอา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 เฮ้ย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 โอ้แย่ว่ะเฮ้ยโคตรหิวว่ะจังหวะไม่น่าตายกูก็ตายเยี่ยมไปเลยโอ้ตายเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยไงไงหนูเดี๋ยวเบาตลอด
ขอขอขอ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้โคตรเกรียน
เอามาขอกดหน่อยดิ
ไอ้มึงต้องกดเลขหนึ่งเพื่อแสดงความเคารพกูก่อน โอ้โหมีศักดิ์ศรีมีศักดิ์ศรีให้ตายเถอะแม่งเอ้ย ไงน่ะยังไง โอ้ย อ้า อ้าว shit อ้าวมา fuck อี เฮ้ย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  ไอ้ยิง เนี่ย โอ้ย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 ยอมยอมยอมแล้วเฮ้ยไม่ต้องอ่าเรามี regeneration นะฮะอ่าวันนี้จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวผมเองเยี่ยมเลยนะในป่าไม้นี่มันมีสัตว์ร้ายอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยผมชักจะสงสัยเอ้เพื่อนฉันกลับมาแล้วนะ โอ้โห เฮีย เฮียจริงๆ เฮียจริงโอ้โอ้ โอ้ถอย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  ไอ้ สามตัวแล้ว บอกเลยว่าเกมฮอนนี่ผมยอดแย่นะ ฉันเห็นมันนะฉันเห็นมันนะฉันเห็นมันนะ <laughs> เยี่ยมไปเลยเพื่อน นี่แหละคือสิ่งที่ฉันหวังมานานนะ <laughs>
โอ้
โอ้ มีเสียงโอดโอยนิดนึงฮะ <laughs> คนกลางคนกลาง
คำพูดเหมือนคนที่สร้าง channel ฟีฟ่าคนหนึ่งเลยว่ะ
ใครวะ ใครวะมันมันคือใครวะ มันชื่ออะไร
จำไม่ได้ ตีบวกที่อะไรสักอย่าง
อ๋อตีบวกพวกอ๋อพวกบ้าบวกอ่ะเบื่อไม่ตีบงตีบวกไร้สาระตีฮอนดีกว่าตีลงตีว่ากันไปใช่ไหมเพื่อน เฮียเนี่ยใช่เปล่าวะ เฮียแม่งมันเคยดูคลิปกูด้วยเหรอวะ เฮ้ย สถานการณ์อย่างนี้กูว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยวะนั่นไงกูบอกแล้ว มันไม่ค่อยปลอดภัยเพื่อนรัก แล้วก็ไม่ได้คิวไง อ๋อมีมีเสียงคนครางนิดนึงจะวางอะไรนักหนาระเบิดมึงเนี่ยเดี๋ยวกูเป็นหน่วยกล้าตาย กูไม่เป็นหน่วยกล้าตายด้วย มึงนี่ใจกล้าใจแข็งหรือว่าใจบิ๊กโชว์เฮียเอ้ with the big show เคยฟังกันป่าวะ เฮ้ยสรุปมึง มึงดูช่องไหนวะฟีฟ่ามึงนะมึงจำมึงจำชื่อช่องได้ปะเดี๋ยวกูไป search ดูอ่ะ
จำไม่ได้วะ
ทำไมเสียงเสียงกูเหมือนอ่ะหรือไงหรือมันไง ปกติ
เหมือนเหมือนเหมือน
โอ้ให้ตายเถอะ นี่มีคนคุ้นเสียงเราด้วยเลยเนี่ยเยี่ยมไปเลยนะ นี่ผมมากับเพื่อนผมสองคนนะซึ่งแน่นอนว่ามันยากที่จะเจอคนที่เห็นคลิปผมนะเพราะว่าช่องก็ยังไม่ได้ดังนะนี่ เยี่ยมโอ้ my god ไอ้ ตัวแรกตัวแรกไอ้สัตว์ตัวแรก อ่างามไส้งามไส้ตัวแรกงามไส้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบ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 จับกบไปจับกบ สบายสองตัวไอ้หนู บอกเลยว่างามไส้ กลับบ้านดีฝ่า ฮัลโหลลาลาลาโอ้ย อ้าว อ้าวเชียดเงินยังไม่ถึง อ้าว
โศกเศร้ากว่าแส
อ้าว
ดมูวี
อ้าวไอ้ อะไรเนี่ยหมดเลยหมดความเชื่อถือเลยโอ้โอ้แย่เลย อ่าอ้าว เป็นอะไรเป็นอะไรอ้าว เอา เอาเอา เหี้ยมึงโดนแน่เลยบอกเลยว่า แน่นอนว่ากูจะจัดหนักมึงแน่นอนไอ้ฮาว ทำยี้กูได้ไงเนี่ยโอ้โหมันสักเพื่อนเราไปตัวหนึ่งมาเพื่อนกูพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว เฮ้ยลืมหวาดฟ้าว่ะ ไอ้มันเพิ่มเลือดว่ะเฮ้ย ไอ้กูตายไปไหนแล้ว เอ้าไอ้ มึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงโดนกู จะแก้แค้นมึง ไอ้เพื่อนกำลังตามไประวังซ้ายขวาหน้าหลังด้วยนะให้ตายนะฉันบอกเลยว่ามันอันตรายทุกฝีก้าว ขอตันสักทีฮะ เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โห เอาเหี้ยปักพิษ อะไรเอ้าอ้าวกูได้กูได้ <laughs> กูได้ในที่สุดการแก้แค้นของเราก็สำเร็จ <laughs> ว้า แดกแม่ง เยี่ยมเยี่ยมไปเลยยังไงต่อดีโอ้ นั่นไงนั่นก็จะไปไม่ได้ไปจะไปจะไป โอ้ฉันไม่ไม่อาจจะสู้มันได้นะ <laughs> double damage เลยนะ โอเคเพื่อนเตรียมพร้อมรับศึกหนักนะรู้ป่ะ ใคร add กูเป็นเพื่อนวะไหนมึงกดเลขหนึ่งแสดงความจริงใจดิ แสดงความเคารพมึงกดเลขสองไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ เอ้ยเพื่อนกูเข้าแล้วเว้ย เอามานาหมดไอ้เหี้ย เอาแปลกเลยกู โอ้โห โอ้ my god ไอ้ ไอ้สัส จังหวะเมื่อกี้นี่แบบว่า บิงไปแล้วมานาอันติไม่พอนะ โคตรเชี่ยโอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย ยังไงล่ะไอ้หนู อืมอ่าอ่าสเต็ปพี่ยังไงไงไงใครๆก็บอกว่าพี่ครู เอาเรื่องนะ เราได้คาถาฟ้ามาแล้วนะซึ่งมันจะทำให้อันติแรงขึ้นนะ โอ้โห
ขอวอลเลย ของประจำกาย
โอ้โห คุยใคร คุยอะไรคุยอะไร เอาเอาไปกันแล้วกูไปกันแล้วเอา ถอยก่อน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 กำลังคูดาวเฮ้ยจะไปเจอเฮ้ยเออเออเพื่อนทำไมมันอืดอย่างงี้เพื่อนโอเค เป็นอะไรที่อัปรีมากเลยแต่มันก็น่าจะเป็นปกติธรรมดานะไป เฮ้ยยังไงเอาเอาชิบหายชิบหายเพื่อนไปไหนเพื่อนช่วยด้วย นะโอ้มาดูเพื่อนผมบ้างฮะอันนี้มามามาด้วยกันฮะโอ้มึงเดินนำหน้าเลยนะมึง <laughs> มั่นใจว่ะ กูชอบในความมั่นใจของมึงว่ะ เดี๋ยวกูจะเข้าไปเปิดนะแล้วก็ตามกันเลยทีเดียวรู้หรือเปล่า เข้าใจ เดี๋ยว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 
กูจะวิ่งไปตายแล้วเพื่อนเร็ว
โอ้ โหมึงจะทำมันจริงเหรอวะโอ้โหมึงนี่รอตีอยู่ข้างหลังเถอะนะกูกำลังจะเข้าแล้ว ยังไงยังไงออกแล้วกู อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยคนแค้คนแค้มึงยิงคนแค้ดิ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยไพโลว่ะ
ขวดหน้ามัน
เฮ้ยไพโลเก็บเรียบว่ะเฮ้ย โอ้โหมองเหมือนเผื่อนกูนึกว่านักกีฬาอีสปอร์ตนะเนี่ยเฮ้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 ย คุยไรคุยไรอ้าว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 เหี้ยไอ้เหี้ยดุมตกอ้าว ใครใครเอาไปใครรับกรรมต่อ ไพโลไพโลตายหายสัตว์โดนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยชนะว่ะ
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
ให้เกือบซวย
Credit cards and the scammers,
โอ้
hitting the licks in the band.
โอ้ ซวยนะก็
Legacies, family.
ก็โอเคจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะสำหรับอ่าซีรีส์ wannabe HON นะ มิดวอร์จอนเลนกลางนี่ชื่อรายการหรือเปล่าไม่ใช่ชื่อรายการนะอาจจะเป็นชื่อช่วงนะชื่อซีรีส์เกี่ยวกับฮอนนะฮะก็ชอบใจกดไลค์กดแชร์กันได้แค่นี้แหละนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปเจอกับอะไรนั้น ก็ไว้เจอกันติดตามกันไว้บาย สบายดีไหม
มันเล่นไงวะไอ้เหี้ยไม่เคยเล่นเลย
ชาว wannabe อ้าว เหี้ยใครวะเนี่ย โอเควันนี้อยู่ในโหมดใหม่นะฮะ